สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีที่เด็ดให้นะครับ สาย dark นะครับหล่อเข้มดุดันนะครับคันนี้เลยนะครับสภาพนางฟ้า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ Chevrolet Captiva นะครับปี สองพันเก้า นะครับตัวนี้เป็นตัว แอล ที ขับสี่นะครับ AWD สี่คูณสี่ เป็นเครื่องดีเซลนะครับเกียร์ออโต้นะครับ สีดำเข้มดุดันนะครับแต่งไม้ครบๆเลยนะครับมีไฟท้ายแต่งบันไดข้างครบๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ หายากนะครับเป็นตัวดีเซลตัวท็อปสุดนะครับ ออกห้างป้ายแดงเกือบสองล้านนะครับ วันนี้เอาไปแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ รถสวยมากนะครับรถพร้อมใช้งานมีแอร์หลังให้พร้อมนะครับ เบาะสามแถวอยู่ครบนะครับ ปัดน้ำฝนหลังใช้งานได้ปกติแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับตัวนี้เป็นออโต้วิวไดนะครับขับสี่ล้อโฟร์วินนะครับ ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับหมู่บ้านวิมานแก้ววิว ต่างจังหวัดผมมีบริการจัดส่งให้นะครับโอนมัดจำมาเราไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ได้รถตรงปกแน่นอนนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้า เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ มีเครื่องเล่นจอสองดินให้เรียบร้อยนะครับ รถสะอาดเลี่ยมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หล่อเข้มดุดันนะครับเครื่องดีเซลขับสี่ ใครสนใจนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ หาอยู่ฝากกดติดตามด้วยนะครับแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับ โอเคครับผมติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ